สวัสดีครับผมไอศิษย์พรหมญาณพยากรณ์ ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับการตรวจดวงชะตานะครับพยากรณ์ ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นดวงนะครับประจำวัน ที่ 16 ถึงวันที่ 31 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 ก่อนอื่นนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับติดตามในทุกๆช่องทางของผมเลยนะครับไอยร์ศิษย์พรหมญาณพยากรณ์ สำหรับคลิปนี้นะครับจะขอเริ่มจาก ผู้ที่เกิดวันพุธ สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธนะครับ ความเป็นอยู่ อารมณ์นะครับในช่วงนี้ต้องบอกว่าก็มีความสุขกายสบายใจดี นะครับแต่ให้ระมัดระวังนะครับเรื่อง สิ่งที่ ปิดบังซ่องเร้นนะครับหรือว่าเรื่อง ธุรกิจสีเทาๆนะครับอาจจะยังไม่ถึงกระดำอะไรเงี้ยหรือว่าสิ่งที่จะทำแล้วกึ่งผิดกึ่งถูกนะครับอาจจะทำให้ มีเรื่องเดือดร้อนนะครับมาใส่ตัวเองได้ นะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าถ้าคุณไม่มีเรื่องเกี่ยวกับพวกนี้นะครับในช่วงนี้ต้องบอกว่าคุณสามารถบริหารจัดการเรื่องต่างๆเนี่ยด้วยความรู้ความสามารถของคุณเนี่ยให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ต่อไปครับสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี สำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับ ในช่วงนี้นะครับอารมณ์นะครับบอกว่าค่อนข้างดีนะครับ ช่วงนี้เหมือน จะทำอะไรนะครับให้ใช้เขาเรียกว่า อย่าเครียด อย่าเครียดอย่าวิตกกังวลนะครับทำตัวเองให้ มีความสุขนะครับและที่สำคัญนะครับช่วงนี้ถ้าคุณกำลัง จะตัดสินใจทำอะไรนะก็ เขาเรียกว่าอย่าคิดมากจนเกินไปเพราะบางทีเนี่ยอาจจะทำให้คุณ เสียโอกาสนะครับที่จะ ได้พบสิ่งดีๆได้ทำอะไรที่ดีๆนะครับ ต่อไปครับสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ สำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับในช่วงนี้นะครับอย่างแรกเลยนะครับช่วงนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์ที่ จะได้ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับหรือว่าได้รับ หน้าที่นะครับหรือความรับผิดชอบอะไรที่สูงมากยิ่งขึ้น นะครับแต่ก็ต้องบอกว่ามันก็ทำให้เรา มีความเสี่ยงหรือว่าอาจจะต้อง เหนื่อยมากยิ่งขึ้นนั่นเอง นะครับ และที่สำคัญจะตัดสินใจทำอะไรนะครับอย่ารอช้านะครับเดี๋ยวจะ เขาเรียกว่าพลาดโอกาสอะไรไปนะครับต่อไปครับสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับ ในช่วงนี้ อย่างแรกเลยให้ระมัดระวังนะครับเรื่องของ ชู้สาวนะครับหรือว่าการเป็นมือที่3หรือว่าอาจจะมีมือที่3นะครับเข้ามาทำให้ คุณต้องเดือดร้อนนะครับ นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็อาจจะมีผู้เข้ามานะครับขอความช่วยเหลือจากคุณนะครับดังนั้นช่วยเหลือได้เท่าที่เราไม่เดือดร้อน นะครับแล้วก็การบริหารจัดการต่างๆนะครับให้ใช้ความรู้ความสามารถนะครับในการบริหารจัดการนะครับแล้วก็จะตัดสินใจทำอะไรนะครับให้ นึกถึงนะครับ สิ่งดีๆไว้ก่อนจะทำอะไรนะครับนึกถึงข้อดี นะครับ ต่อไปครับสำหรับผู้ที่ไม่ทราบวันเกิด สำหรับผู้ที่ไม่ทราบวันเกิดนะครับในช่วงนี้ อย่างแรกเลยนะครับ คุณอาจจะต้องมีการวางแผนนะครับการใช้ชีวิตนะครับหรือว่าเรื่องต่างๆการงานการเรียนเรื่องต่างๆนะครับต้องมีการวางแบบแผนนะครับวางเป้าหมายไว้นะครับแล้วดำเนินการตามที่แผนที่วางไว้เป้าหมายที่วางไว้นะครับแล้วก็จะมีเกณฑ์ที่ประสบความสำเร็จ แต่ก็อาจจะมีนะครับ ระหว่างทางนะครับก็อาจจะมีเรื่อง ถูกกดดันนะครับอุปสรรคต่างๆอะไรพวกนี้นะครับก็ขอให้ใช้ความอดทนนะครับอย่าล้มเลิกไปก่อนนะครับสิ่งที่มันจะสำเร็จสิ่งที่เราวางแผนเอาไว้นะครับอย่าล้มเลิกไปก่อนนะ ต่อไปครับสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับในช่วงนี้ต้องบอกว่าคุณอาจจะได้มีการ ถูกทาบทาม มามีคนมาพูดคุยเจรจาหว่านล้อมอะไรต่างๆนะครับต้องบอกว่าอย่าด่วนตัดสินใจอย่ารีบร้อนตัดสินใจนะครับไม่ใช่ว่าเขามา ติดต่อมาอะไรพูดถึงข้อดีอย่างเดียวนะครับก็ อไปเขาตกลงไปกับเขาเลยนะครับอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจนะครับอาจจะพลาดได้ดังนั้นนะครับ คิดให้ดีๆนะครับก่อนจะตัดสินใจทำอะไรไป นะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะครับ จะทำอะไรก็ให้มีการวางระเบียบแบบแผนนะครับวาง ขั้นตอนนะครับหรือ เขาเรียกว่าถ้ามีเป้าหมายอะไรนะครับก็ให้ทำตามเป้าหมายให้ชัดเจนนะครับอย่าวอกแวกอย่าออกนอกลู่นอกทางนะครับแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จ ต่อไปครับสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ สำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับในช่วงนี้ จะทำอะไรก็ดูติดติดขัดขัดไปหมดเนาะนะครับก็ ทางที่ดีต้องใช้ความอดทน นะครับแล้วก็ อย่าล้มเลิกนะครับอย่าล้มเลิกนะครับแล้วก็ถ้าเกิดคุณรู้ว่าอุปสรรคปัญหาต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นจากใครหรือว่าเกิดขึ้นจากสิ่งไหนนะครับให้รีบกลับไปแก้ไขให้ตรงจุด นะครับแล้วถึงจะ พอแก้ไขทุกจุดแล้วนะครับคุณถึงจะค่อยๆเริ่มนะครับบริหารจัดการนะครับค่อยๆใช้ความรู้ความสามารถของคุณนะครับในการดำเนินเรื่องต่างๆต่อไปนะครับแล้วก็จะทำให้ประสบความสำเร็จ นะครับ ต่อไปครับสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร สำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับในช่วงนี้ให้ระมัดระวังเรื่องหนึ่งเรื่องความมั่นใจในตัวเองมากเกินไป นะครับอาจจะทำให้คุณ เขาเรียกว่า ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร นะครับอาจจะต้องรับฟังความคิดเห็นจากคนอื่นบ้างจากผู้หลักผู้ใหญ่บ้างนะครับหรือจากใครก็ตามนะครับที่เขาอาจจะมีประสบการณ์หรือเขาอาจจะมีความรู้อะไรต่างๆพวกนี้นะครับหรือแม้กระทั่งนะครับผู้ที่อยู่รอบข้างคุณนะครับอาจจะต้องฟังความคิดเห็นของเขาบ้างนะครับไม่ใช่ มั่นใจในตัวเองก็จนไม่ฟังความคิดเห็นของคนอื่นเลย นะครับอาจจะทำให้เกิดผลเสียขึ้นได้นะครับแล้วก็ ช่วงนี้นะครับอาจจะได้รับภาระแบกรับหน้าที่อะไรที่มากขึ้นนะครับก็ ให้ใช้ความอดทนและกันนะครับ สุดท้ายก็ขออาราธนาบารมีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์บิดามารดาและครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่ทุกท่านเคารพนับถือ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปหากพบปัญหาอุปสรรคประการใดก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้โดยดี พุทโธธัมโมสังโฆมาตาปิตุครูบาอาจารย์ สวัสดีครับ